พระคุณเจ้าเดินเท้าเปล่าเราถอดรองเท้าก่อนนะครับท่านครับ ถอดรองเท้าก่อนใส่บาตรส่วนท่านที่ทำบุญแล้วอยากได้ใบไม่ใช่ครับประสงค์อยากรับใบอนุโมทนาบัตรเรียนเชิญด้านในนะครับเจ้าหน้าที่คอย บริการนะครับบริการท่านอยู่ข้างในนะครับ กับท่านธงชัยนะครับท่านธงชัยมากับครอบครัวนะครับมาทุกปีมาสร้างบุญกับหลวงพ่อแล้วก็มาตั้งโรงทานด้วยเป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับก๋วยเตี๋ยว ท่านที่ อยู่ในระหว่างรอนะครับก็ ทำใจสงบนิ่งนะครับ แล้วก็เมื่อจะใส่บาตรอย่าลืมนะครับถอดรองเท้าก่อนนะครับถอดรองเท้าแล้วท่านถ้าหากว่าไม่ติดภารกิจเร่งด่วนนะครับเจ้าภาพขอเรียนเชิญนะครับขอเรียนเชิญขึ้นไปชั้นสองเตรียมถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานนะครับภาชนะเดียวก็คือบาตรนะครับภาชนะเดียว
วะหาปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรังเอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะ
อีกสักหนึ่งครับอีกสักหนึ่ง